สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนวันนี้เราก็ เตรียมกิ่งพันธุ์ไผ่ตงลืมแล้งก็คือเป็นกิ่งตอนนะอันนี้เป็นกิ่งตอนพร้อมปลูกนะทุกคน หลังจากที่เราลงคลิปไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เนาะเราจัดส่งไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิ่งวันที่ สิบเจ็ด พอเราลงคลิปไปปุ๊บก็มีแฟนเพจกับผู้ติดตามใหม่ๆที่เข้ามาสนใจที่จะปลูกก็เลยสั่งกันเข้ามาทุกคนวันนี้ ยอด ส่งจัดส่งเนาะสองร้อยห้าสิบกิ่งใช่ไหมกองนี้นี่เราก็ อ่าก็ทำการแบบจุ่มน้ำยา จุ่มน้ำเนาะตุ้มไหนที่แห้งรากเยอะเกินไปนี้มันก็จะมันก็จะมีการ คายน้ำที่ปลายกิ่งมันก็แห้งแล้วก็มาจัดเรียง เพื่อที่จะถ่ายภาพให้เพื่อนได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่านี่ประมาณนี้ทุกคนกิ่งตอนแบบคละไซส์นะเออเป็นคละไซส์ทั้งหมดเลย ไม่ไม่มีการแบบจัดเฉพาะกิ่งใหญ่ส่งให้อะไรอย่างนี้นะทั้งหมดจะเป็นคละไซส์อ่าถ้าใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ทุกคนเดี๋ยว วางราคาไว้ใต้คลิปนี้เนาะ อ่าประมาณนี้เห็นเห็นชัดใช่ไหม
ได้นะ
แพนดูแพนดูเป็นคละไซส์นะในแต่ละชุดก็คือยังไงเราก็จะคละไซส์ให้ไม่ต้องมาเลือกไม่ต้องวงมานะไม่เอา
<laughs> เอาให้สุดเลย
<laughs> อืมหนึ่งต้นเท่ากับ
แหม
เฮ้ยหนึ่งกิ่งเท่ากับหนึ่งกอ
ใช่
อ่าหนึ่งกิ่งเท่ากับหนึ่งกอเพราะว่า อ่ากิ่งมันเลือกไม่ได้ทุกคนมันเลือกไม่ได้กิ่งกิ่งไม้มันมีเล็กมีใหญ่ฉะนั้นหนึ่งในแต่ละชุดที่เราจัดไปให้เราจะคละไซส์ทั้งหมดนะ โอเคตามนี้เพื่อนๆคลิปนี้ก็เท่านี้แหละใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้